สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมาพ้อกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมอีกแล้วเด้อจ้ามาพ้อกันที่เดิมในป่าหาเห็ดเนาะค่ะมื้อนี้สาวพิกุลก็จะพาพี่น้องมาเลาะหาเห็ดอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้องเมืองค่ะ เบิ่งบรรยากาศเลยค่ะพี่น้องค่ะ จังได๋เฮาก็ไปลุ้นนำกันเด้อพี่น้องว่าเฮาสิได้เห็ดบ่เนาะค่ะไปเลยจ้า นี่จ้าพี่น้องเจอดอกแรกแหกหมานของดีเข้าป่าปุ๊บเจอปั๊บ อะไรจะโชคดีป่านนั้นเนาะค่ะเมืองพี่น้อง สาวพิกุลจะให้ดูนะคะ ดอกแรกแหกหมานงามๆเลยค่ะพี่น้องคะเมืองจ้ะ โอ้ ดูเลยค่ะพี่น้องงามบ่จ้าถึงดอกบ่ใหญ่แต่กระตูมเนาะค่ะแกงกำลังอร่อยเนาะค่ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะ เข้าป่าปุ๊บก็มีแห้งเลยเนาะจ้ะ ได้หาเห็ดแถมมาเจอดอกสวยๆอย่างนี้พี่น้องเอ้ย ไปจ้าพี่น้องจ้า ไปหาต่อเนาะค่ะ เมืองจ้าพี่น้องงามๆเลยค่ะ โอ้ เหมือนหัวตะเพิ่งออกเนาะค่ะถึงดอกบัวใหญ่แต่กระตูมเนาะค่ะพี่น้องซ้ำนี่กำลังเอาไปแกงกำลังแซ่บเนาะค่ะพี่น้องค่ะเมืองจ้า มาค่ะพี่น้องค่ะมาเก็บกันเลยค่ะเอางัดซอยกันค่ะพี่น้องค่ะ งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดนะคะมือปอด สุดยอดความงามเนาะค่ะโดนกินไปนิดนึงก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเฮาก็ไปตัดออกนะคะพี่น้องค่ะ เป็นไงจ้ะ งามบ่ค่ะ ไปจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปหาต่อนะคะน้องเมืองจับพ้นมาไหลลอยออกแต่ย่ำเขิงเมือง <laughs> จนว่าอันนี้แล้วเนาะค่ะเมืองพี่น้อง ปาด เมืองค่ะใหญ่คักใหญ่แน่เนาะค่ะ เมืองจ้ะ แต่ว่าเพิ่นเน่าแล้วเขาก็ทิ้งไว้นี่เด้อพี่น้อง จากมาไหลออกลอยออกแต่ย่ำเพิง ใหญ่คักใหญ่แน่อันสามีบ้านพ่อเดี๋ยวเราไปเมืองกันเนาะค่ะ ว่ามันเป็นแบบใด ไปตามชมเลยค่ะพี่น้องโอ้
One there that's not growing.
พี่น้องจ้า โอ้ เมืองค่ะพี่น้อง ดูนี่ดูนี่จ้าพี่น้องจ้าเมืองปาด สุดยอดความงามเลยค่ะ ปาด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  เมืองค่ะพี่น้อง สวยมากเลยค่ะเมือง อันนี้อีกดอกหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องตะบ้าน เพิ่นโดนกินไปพี่น้อง ปาดพี่น้องเมืองเงาขาค่ะ เงาขาของเธอช่างใหญ่จริงๆเลย ปาดสุดยอดเลยเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าสาวพิกุลบ่เอาเด้อค่ะสาวพิกุลปล่อยไปเป็นเชื่อเนาะค่ะอุ้ยยุงกัด กระเจ้าแต่ดอกนี้เด้อจ้าพี่น้อง โอ้โห งามมากเลย จะไปลอยออกแต่ย้ำเฮิงเฮ็ดก็ได้ โอ้ย ลอยมึงจักหน่อย มีแต่ปลาน้ำเด้อจ้ะพี่น้อง ไปดอกบางไงนึงเนาะค่ะต้นขา คันว่าได้สองดอกนั่นก้อนหนานี่พี่น้องเอ้ย <laughs> แกงอิ่มเลยเนาะค่ะ อันนี้ก็เฮ็ดผึ่งคนละสายพันธุ์เนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นแก่แล้ว เราก็ไม่เอานะคะพี่น้องคะ ไปจ้ะ ไปเบิ่งอีกจักหน่อยเนาะค่ะ หาเทียบพ้ออีก ป๊าด พี่น้อง อันนี้มันแม่นเห็ดอีหยังจ้า มันคือใหญ่คักใหญ่แน่แท้ คือฮ่มเลยเนาะจ้าพี่น้อง คันฝนตกนี่เฮามาอยู่ใต้นี่ได้เลยพี่น้องจ้า เบิ่งค่ะ ป๊าด สุดยอดเลยเนาะจ้า ใหญ่คักใหญ่แน่ เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่ง ขายาวๆ เลยเนาะค่ะ ใหญ่มาก ป๊าดโธ่ เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ต้นบักแอปเปิลป่าเด้อจ้าพี่น้อง เบิ่ง ดกว่าซั่น ดกคักดกแน่เนาะค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง อันนี้เห็ดอีหยังจ้า เบิ่งจ้ะ มีแต่ดอกงามๆ เลยเนาะค่ะ เบิ่งทางนี้ก็มีเด้อจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งค่ะ งามบ่ค่ะ เดินใกล้ๆ เลยจ้ะ งามเนาะค่ะพี่น้อง ว่าแต่ดอกไม้เว้ย แต่ที่ได้เพิ่นคือเห็ดเนาะพี่น้องจ๋า สาวพิกุลก็บ่ฮู้เนาะค่ะว่ามันกินได้บ่ เบิ่งดอกนี่เนาะค่ะ ฮอยคนมาเตะเล่น มันใหญ่คักใหญ่แน่เนาะจ้าพี่น้อง อันสาวพิกุลก็บ่ได้เก็บดอกเด้อจ้า สิเก็บแต่เห็ดที่เฮาฮู้จักเนาะค่ะ พี่น้องจ้า เบิ่งสาวพิกุลพ้อหยังค่ะพี่น้องค่ะ โอ้โห งามบ่ค่ะ ป๊าด เดี๋ยว สามีของสาวพิกุลพ้ออีกดอกนึงแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาเก็บดอกนี้ก่อนค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งจ้าพี่น้อง งามคักงามแน่เนาะค่ะ ไปเฮาไปเก็บดอกที่สองกันค่ะ ไป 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 เก็บดอกที่สอง <gasps> Oh my God ป๊าด พี่น้องจ๋า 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 โอ้โห พี่น้อง โอ้ ของใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ ใหญ่คักใหญ่แน่ เปิด พุ้นนะพี่น้อง ยังอ่อนๆ อยู่เลยเนาะค่ะ โอ้โห darling beautiful ป๊าด พี่น้องเบิ่ง สองดอกเนาะค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ป๊าด งามคักงามแน่จ้ะ เบิ่งโดนกัดนิดนึงก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งจ้า พี่น้องจ้า เบิ่งใกล้ๆ กันเลย อุ๊ย ดอกงามงาม เก็บเลยค่ะ ตุ่มๆ เลยเนาะพี่น้อง กำลังเอาไปแกง กำลังพอกินเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งจ้ะ งดงามตามท้องเรื่อง นี่จ้ะพี่น้อง มาทางนี้ค่ะ ทางนี้ก็มีเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ถอนเลยค่ะ ตุ๊บตุ๊บ เบิ่งค่ะพี่น้อง ดูต้นขาของเธอทั้งใหญ่ทั้งยาวเนาะค่ะ ป๊าด สุดยอดเลย ได้สองดอกเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่ง บางหันก่อนหน้านี้ก็ได้สองดอกเนาะค่ะ ป๊าด สุดยอดความงาม งามคักงามแน่พี่น้อง ไปเฮาไปหากันอีกเนาะค่ะ เดี๋ยวเผื่อเฮาจะเจออีกค่ะ ไปเลยจ้า จ้าพี่น้อง สาวพิกุลก็จะกลับบ้านแล้วนะจ้า ถือว่าหมานค่ะพี่น้อง เบิ่ง ได้ดอกใหญ่เนาะค่ะ มันก็บ่ได้หลายดอกพี่น้อง แต่ว่ามันดอกใหญ่นะคะ ก็ถือว่าหมานเนาะค่ะ ที่ว่าใส่แบบนี้คือยุงมันกัดหูกัดหยังเนาะค่ะ ก็เลยเอาอันเสื้อคลุมหัวเนาะค่ะ จ้า เดี๋ยวสาวพิกุลกลับบ้านก่อนนะคะ พี่น้องคะ จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า ถ้ามักคลิปที่สาวพิกุลเฮ็ดเนาะค่ะ จังใดก็พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ